สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ A to N Channel เองนะคะ นี่ขนมเต็มโต๊ะเลยนี่นะคะ ใครเข้ามาช่องนี้ครั้งแรกนะคะ คุณแม่ฝากกดติดตามให้คุณแม่หน่อยนะ ช่องเรายังไม่มีคอนเทนต์ตายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กดติดตามเราเนี่ยก็ต้องมาคอยลุ้นกันต่อไปว่าเราจะลงคลิปอะไรนะคะ ค่ะ
นาดาค่ะนาวาครับพวกเรา
พวกเรา
A
A
ทู
ทู N Channel
N Channel
วันนี้พวกเราจะมาทำโฟร์ทกันนะคะ การทำโฟร์ทก็คือการเอานมใส่แก้ว แล้วก็ใส่ไอศครีมที่เราชอบ แล้วก็เติมด้วยท็อปปิ้งนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นนมจืดของคุณแม่นะ ของนาดาเป็นนมสตรอเบอรี่นะคะ ของนาวาเป็นนมช็อกโกแลต ไอศครีมนะคะ ก็จะมีไอศครีมวานิลา ช็อกโกแลต แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ท็อปปิ้งเนี่ย ใครหาท็อปปิ้งอะไรได้ก็จัดไปตามนี้เลย แล้วก็สำคัญที่สุดเป็นแก้วนะคะ นี่คุณแม่แนะนำเป็นแก้วทรงสูงแบบนี้นะ แก้วสูงสูงนะคะ เราจะใส่นมก่อน โอเค ใส่นมของใคร ใครชอบนมรสอะไรก็ใส่นมอันนั้นนะคะ โฟร์ทคือการใส่เครื่องดื่มที่เราชอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยไอศครีมรสที่เราชอบ แล้วก็ตกแต่งด้วยท็อปปิ้งนะ อ่า นี่ของคุณแม่ อ่า <laughs> ต่อไปจะเป็นการใส่ไอศครีมนะคะ โอ้โห ไอศครีมรสที่เราชอบ อ่า
ว้าว
อ่า นาวารสอะไรครับ
วันนี้ครับ
นาวาเอารสวานิลา อ่า ของนาวานะคะ นี่ นาวาเป็นนมช็อกโกแลต แต่ว่าใส่ไอติมวานิลานะ อ่า เราก็ตักเลย แล้วก็ใส่ได้เลย
คือมันไม่ค่อยเป็นก้อนนะคะ
อ่า เราไม่เป็นก้อนเพราะเราไม่มีอันนี้ นาดาไอติมอะไรลูก
เอาไอติมสตรอเบอรี่ค่ะ
อ่า ของนาวาเสร็จแล้วนะคะ ของนาดาเป็นไอติมสตรอเบอรี่ อ่า ไอติมสตรอเบอรี่ นมสตรอเบอรี่นะ
อะไรๆก็สตรอเบอรี่ทั้งหมด
สตรอเบอรี่ทั้งหมด แต่ถ้าเรามีช้อนไอติมมันก็จะสวยขึ้นสวยกว่านี้นะ เพราะว่ามันก็จะเป็นสกู๊ปนะคะ ของคุณแม่เป็นนมจืดใช่ไหม คุณแม่ใส่
ช็อกโกแลตเรียบ
ไอติมช็อกโกแลต
คือทุกคน
<laughs>
คือของน้องมันของน้องอ่ะจำเป็นวานิลาแต่นมช็อกโกแลตของแม่ก็นมจืดแต่ไอติมช็อกโกแลตของลูกก็นมสตรอเบอรี่แต่ไอติมรสสตรอเบอรี่
อ่าเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะเป็นการตกแต่งค่ะ เลือกได้เลยว่าเราจะเอาท็อปปิ้งอะไรตกแต่งนะคะ อานาดาจะท็อปปิ้งอะไรลูก
เลือกอันนี้
อ่า ได้เลย
เอาอันนี้ก่อน
ได้ค่ะ ตัดได้เลยนะคะ ท็อปปิ้งของใครก็ของมันนะนี่ ท็อปปิ้ง ใส่ท็อปปิ้งได้ เอ๊ะโรยท็อปปิ้งได้ โอ้ ของเรานะ อาหารว่างแก้ร้อนนะคะ ถึงเวลาชิม อืม ทานได้ครับ ถึงเวลาชิมได้ เราจะมีช้อนนะคะ เราต้องทานกับช้อนยาวๆอย่างนี้นะ อ่าดูอ่ะ นี่ครับช้อนนาวาครับ นี่ อ่า ทานเลยครับ เป็นไงฮะ อร่อยไหมฮะ
อร่อยค่ะ ถ้ากินป๊อกกี้ก็อร่อย
เอาเย็นๆใช่ไหม เป็นไงครับ
Okay.
อืม
ใช้ได้ไหม
อร่อย
ใช้ได้นะเรามี
มีท็อปปิ้งหน่อยหนึ่งนะคะ
เรามีหลอดด้วยนะ นี่หลอด
Okay.
นี่หลอด นี่เราเดี๋ยวเราพวกเราขอไปทานกันก่อนนะคะ เป็นไงครับ อาดาดูที่ลูก <laughs> นาดาใส่ชุดสีชมพู ใส่กินนมสีชมพู ไอติมสีชมพู <laughs>